ดีครับ FC นะครับทั้งช่องนิกกี้นะครับแล้วก็ FC ของน้องก้อยนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะมาเจอกับน้องก้อยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เจอกับน้องก้อยนานไหมจ๊ะ
เจอไปตอน6ฉาก
ก็เจอแป๊บเดียวแล้วผมก็ไม่ไหวอะ เจอแป๊บเดียวแล้วผมก็ไม่ไหว
อ่า
ก็เลยแบบว่าเจอแป๊บเดียวพอกลับบ้านก่อนดีกว่าแต่ว่าวันนี้มาเจอกัน
เออเออ
ไม่ได้เจอกันจริงๆจังๆนะคะ
อีกทีนึง ใช่
ก็ ก็อยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆเราสองคนก็คือเลิกกันแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นการเลิกกันด้วยดี จริงๆได้คุยกันตั้งแต่วันที่เลิกกันก็ด้วยดี แต่มันก็อาจจะยังมีแบบการจัดการอารมณ์กันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้ก็เลยอยากมาบอกแบบให้ทุกคนรู้ด้วยทั่วกันว่าก็ได้คุยกันตกลงกันแล้วว่าเลิกกันนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งสาเหตุหลักๆที่เลิกกันก็ว่ามันคือการที่เหมือนลองใช้ชีวิตด้วยกันดูแล้วมันก็เราไม่ได้สื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาจริงๆ
อืม
แต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
มีจุดยืน มีความคิดของตัวเองที่พอค่อยๆปรับกัน แล้วบางทีมันก็เจอจุดที่แบบว่าปรับกันไม่ได้จริงๆ ก็เลยรู้สึกว่างั้นเราแยกไปอยู่กับตัวเองให้ไปลองแบบใช้ชีวิตในแบบของตัวเองดีกว่าประมาณนั้น
อืม ครับ อืม
คือมันเป็นการคุยกันก่อนหน้านั้นไหมหรือว่ายังไงหรือว่าคุยก่อนไหมตกลงก่อนไหมว่าเราเลิกกันด้วยดี
อืม
ก็จริงๆเลิกกันด้วยดีนะครับแต่ว่าตอนที่เลิกกันตอนนั้นน่ะเราก็ยังพูดกันดีไม่มีการทะเลาะกันไม่มีการขึ้นเสียงกันไม่มีการใช้อารมณ์กันก็เลิกกันด้วยความรักเอางี้ดีกว่า
ใช่
อืม
อืม
ผมว่าเขาก็มีน้ำตานะตอนเลิกอ่ะแต่เขาก็ร้องไห้ด้วยความแบบว่าความรักอ่ะเราก็แอบมีน้ำตานะเราก็ไม่มีน้ำตาให้เขาเห็นแต่เราก็แอบมีน้ำตาเวลาอยู่กับหมาเคยนอกใจแฟนแม้แต่ครั้งเดียวแม้กระทั่งนอกกายหรือไปนวดไม่เคยเลยหรือว่าไปเที่ยวตามผับอะไรเงี้ยไม่แทบจะไม่เคยโกหกน้องนะขอตลอดทุกครั้ง
อืม อืม แล้วก็ เออ เออขอไหมขอไหม
อย่าใช้คำว่าแทบจะ
ไม่เคยเลย
ไม่ดีไม่ดี
ไม่เคย
เออ
ถ้า
ก็ไม่เคยโกหกน้องอะขอน้องทุกครั้ง
อืม
น้องก้อยโกบอยถามนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของมือที่สาม
เลิกกันไม่มีเรื่องมือที่สามเลยค่ะก็เป็นนิสัยของเราล้วนๆที่เรารู้สึกว่าเราปรับกันมาถึงจุดที่เรา ไปต่อไม่ได้แล้ว
อืม
อืม
ก็ถ้าถามว่าเรื่องนี้ถ้าต้องถามว่าเลิกกันเพราะอะไรก็คือเหมือนดาราเลยอะ <laughs> แต่ว่าก็เข้ากันไม่ได้ค่ะมีจุดที่แบบไปกันต่อไม่ได้แค่นั้นเองแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องมือที่สาม
อืมอืมอืม
แล้วอันนี้ก็คือถ้าเกิดเป็นคำถามจากทางบ้าน
ครับ
อืม
ไม่ใช่ FC น้องนะน่าจะเป็น FC ผมเพราะถ้า FC น้องเนี่ยเขาก็คงอยากให้เลิกอยู่แล้วล่ะ
อ่าฮะ
ถ้าเป็น FC ของน้องนะหรือถ้าเป็น
อืม
FC ผมเนี่ยเขาก็อาจจะถามว่า
อนาคตพอทำงานเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมันมีโอกาสจะกลับมา return กันบ้างไหมได้ไหมดีกว่า
เป็นสิ่งที่หนูไม่รู้แต่ถ้าวันนี้หนูก็จะชัดเจน
อืม
คือเราคุยกันชัดเจนไปแล้วถ้าเอาวันนี้ก็คือ
ครับ
แยกกันดีกว่าแต่อนาคตก็ไม่ใช่เรื่องที่หนูสามารถตอบได้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอเคถ้าวันนี้น้องก้อยบอกว่าเลิกกันได้แล้วโกบอยถามในมุมที่น้องทั้งคู่ยังสามารถร่วมงานกันได้ไหม
จริงๆแล้วหนูว่าหนูร่วมงานกับเขาได้แต่หนูว่าคนเรามันแยกกันมันมีเวลาที่เราต้องจัดการตัวเองมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเลิกกันทำงานได้เท่ากับว่าวันนี้ฉันทำงานมีความสุขจังหนูว่ามันคนเรามันไม่ได้จัดการตัวเองแบบนั้นหนูรู้สึกว่าในช่วงนี้มันก็ควรจะเป็นช่วงที่เราควรจะได้อยู่กับตัวเองจริงๆให้ใช้เวลากับตัวเองจริงๆแล้วพอมันมีเวลาที่เหมาะสมที่ทั้งสองคนมันแบบพอจะจัดการตัวเองได้แล้ววันนั้นค่อยกลับมาทำงานแบบดีกว่าในความคิดหนูนะ
ตอนนี้ถ้าจะเทียบกัน การห่างกันประมาณอาทิตย์กว่าเกือบ10 กว่าวันละ
ตั้งแต่วัน
2 อาทิตย์แล้วเหรอคะ
2 อาทิตย์แล้ว
เอา10
2 อาทิตย์
โก
กว่าวันละ
2อาทิตย์ 2
วัน
น้องก้อยน้องก้อยค้นพบอะไรไม่ได้มีเขาอยู่ข้างกายเออผม
อาทิตย์
ผมอยากรู้เหมือนกันเพราะผมก็ไม่ได้ถาม
รู้สึก เดี๋ยวผมถามคุณด้วย
โอเค
เตรียมคำตอบไปด้วย
ไม่ต้องเตรียมครับ
อ่ะคุณก่อนเลยถ้าไม่เตรียมคุยเลยพูดเลย
ก็จริงๆความรู้สึกไม่มีเขามันก็อันนี้คือไม่ได้ดราม่าหรือไม่ได้อะไรนะโกบอยก็คือถ้าวันแรกๆมันจะงง
ครับ อืม
วันแรกๆมันจะงงหน่อยเพราะว่าเคยมีเขาแบบเอ้ยเรื่องจริงจังอยู่
เออ
แกล้งคือเคยมีเขาแบบว่าอยู่ที่บ้านทุกวันนะพอวันหนึ่งเรากลับมาไม่มีเขามันก็ แปลกๆเว้ย
อืม
มันก็เหมือนหนังนะถ้าพูดมันก็ผมก็มองว่าเขาแยกกับเราเขาก็สบายใจกว่า
ครับ
ถ้าผมมองมุมนั้นนะ
อย่าไปคิดแทนเขาที่คุณไปคิดแทนเขาไม่ได้
เขาไม่ผมรู้ว่าเขาสบายใจกว่า
แล้วจริงไหมที่บอกว่าพอเขาไม่อยู่คุณเริ่มคุยกับแมงสาบได้แล้วอะ
วันแรกๆครับ
แรกๆคุยว่าไงบ้าง
วันแรกๆคือคุยกับแมลงสาบครับ ก็คือตอนนั้นเมาก่อนยอมรับตามตรงเลยก็คือวันแรกๆมันก็เฮ้อนะ
เฮิร์ตอะเฮิร์ต
ต้องมาเล่าอะไรเยอะแยะวะ
อยากฟัง